สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับเราในช่องพลายทองเงินนะครับผม ครับบรรยากาศกำลังอุ่นๆนะครับผมไม่หนาวเท่าไรอุ่นพอดีครับผม วันนี้ก็มีพัสดุส่งมาให้นะครับผมก็ เป็นของคุณแม่ชาดีนะครับผมชาดีนีนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับวันนี้ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในครับกล่องใหญ่มากหนักมากครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะของฝากจากคุณแม่ชาดินีนะคะ คอนเลนบอกว่ามารุ้นของฝากจากคุณแม่ชาดินีค่ะ แต่ไม่ควรว่าแม่ๆหลายๆท่านก็ น่าจะเดา ออกนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะเดาถูกกันไหมคะ
แฟม ก็คือ โอ้
ก็คือค่ะก็คือ
ชุดทองคำนะครับผม
มาแล้วค่ะ
มาแล้วครับผม ท่านตั้งใจทำมากครับผม
ชุดของพลายทองคำค่ะ
อุ้ย โอ้โหสวยเลยครับ
ที่ คุณแม่ชาลินีค่ะท่าน ตั้งใจทำให้นะคะ
ลูกชายครับผมนี่งูครับสวยมากเลย
โอ้มาแล้วค่ะ
นี่เดียวครับดูก่อนดู ดูก่อนนี่ครับ
มาแล้วค่ะชุดสวยค่ะ
นี่ครับผม เอานี่ ครับ สีน้ำเงินหรือเปล่า
ค่ะ
นี่ครับ นี่นะครับ
นี่เป็น ชุดสีน้ำเงินนะคะชุดนี้ค่ะสวยงามมากค่ะ
อัน นี้จะเป็นที่นะที่แหลมๆที่ก้นนะครับนี่
ค่ะ เอาอีกฝั่งเอา
ให้ดูตรงนี้ไง
คุมตูดค่ะ พอเล่นไหมเจ้าต้อง ไม่ตูดเจ้ามันขึ้นบ่ตูดก็ต้องลงสิ
ให้ดูชัดๆไง
ไม่ ดูชัดๆแต่ว่า ก็จับช่วงตูดค่ะช่วงตูด <laughs> ดูควันเลนเนาะอะไรนี่ ไม้จับ เพียง เนาะไหม
นี่ครับ
ยกขึ้นอีกหน่อยจ้า นี่ก็เป็น ผ้าคลุมตูดนะคะ คุณแม่ชาลินีค่ะท่าน ติดมุกให้ด้วยนะคะ เป็นเครื่องประดับนะคะท่าน ว่ามาจาก ประเทศจีนนะคะเป็นมุกค่ะ
ครับ
นะ
สวยมากครับ
แล้วมาดู ข้างค่ะด้านข้างค่ะคอนเลน
ไหน
ด้านข้างค่ะด้านข้างปักด้วย
นี่นะ
ใช่ค่ะใช่
นี่ครับ
นี่ค่ะเอากลางดีๆหน่อยจ้า นั่นแหละ ค่ะ นี่ค่ะท่านตั้งใจมากๆค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะคุณแม่ตั้งใจ ปักให้นะคะปักให้ลูกชายค่ะได้ใส่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ จะปักยากด้วยนะคะเพราะว่าเม็ดเล็กนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ท่านก็เสริมชายค่ะยกขึ้นหน่อยคอนเลน นี่เป็นชายนะคะ ชายก็จะปักให้ด้วยนะคะ โอ้ทองคำได้ใส่นี้
ทองคำยืนมองอยู่
ทองคำว่าโอ้ชุดทำไมสวยจังเลยแม่ พับไปก่อนค่ะ
ครับ เดี๋ยวดูอะไร
เดี๋ยวเรามาดู อีกนะคะ
อันนี้ อะไรหัวมั้ง
ใช่ค่ะ
ใส่หัวนะครับ
พับไว้ดีๆเดี๋ยวปลิว
โอ้นี่อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ที่ใส่เท้า
อันนี้เป็น
ที่ใส่เท้าครับผม นี่
ไหนคะ
วันนี้โอ้ไม่ใช่พาหน้า
<laughs> พัดหน้าค่ะพัดหน้า
โอ้ยังสวยเลยครับโอ้โห้สุดยอดเลยครับผม
โอ สวยงามมากค่ะแม่แม่
โอ้โหสวยงามมากเลยครับ
ดูค่ะท่านตั้งใจมากๆค่ะ
นี่ครับ นี่ครับผม
โอ้ย สวยงามมากค่ะนี่ค่ะ
ถ้าต้องปิดล็อกเลยทำไม
ท่านก็นี่ค่ะปักนะคะปักทุกอย่างเลยค่ะดูค่ะข้างหน้านะคะ
โอ้สวยงามมากเลยครับ
เนี่ยโอ้ดูค่ะนี่ เม็ดเล็กๆนะคะท่านตั้งใจเลยนะคะนี่กว่าจะใส่ได้นะคะ สวยงามมากค่ะ นะกางออกก่อนเขาเล่น นี่นะคะ โอ้กางเต็มที่เลยคอเล่น <laughs> ไม่ใช่ค่ะต้องหย่อนลงนานแบบนั้นเลย
นี่ไงตะกอช้างเลยเนาะ นี่
<laughs> ใช่ค่ะต้องแบบนี้ค่ะอะไรคอเลนก็กางซะเต็มแขนเลย นี่ค่ะต้องลักษณะนี้ค่ะโอ้สวยงามมากค่ะ คอเลนก็ยิ้มไม่หุบนะคะทองคำก็มองตลอดเลย
เดี๋ยวดู โอ้สวยมากเลยครับถูกใจมากครับผม อันนี้ดูชิ้นอันนี้ตรงซ้ายน่าจะเป็นหัวมั้งตัวนี้
เอาถุงไว้หน่อยเดี๋ยวปิ้ว
โอ้
เอาถุงไว้หน่อยถุงไว้หน่อย
นี่หัวครับผมนี่
โอ้โหนี่ก็เป็น
ครับ
ผ้าคลุมหัวนะคะ
ครับ
ปักทุกอย่างนะคะแม่ๆค่ะดูโอ้ เนี่ยค่ะเป็น เม็ดเล็กมากค่ะแต่คุณแม่ก็ ท่านทำด้วยใจค่ะท่านบอกว่าทำจากใจนะคะรักลูกชายมากๆค่ะ ท่านบอกว่าทำด้วยใจค่ะดูค่ะ เพราะว่า เนี่ยค่ะกว่าจะร้อยนะคะเพราะว่า เม็ดเล็กนะคะกว่าจะ
ครับใช้เวลาหลายวัน
ใช่ค่ะ
ครับ
ดูค่ะข้างบนด้วยนะคะไม่ใช่แต่ข้างล่างนะคะ
เสร็จแล้วชุดหนึ่ง ดีเงิน สีน้ำเงินต่อไปมีอะไรเนาะนี่อันนี้ผ้า
อันนี้ผ้าค่ะผ้า ท่านบอกว่าเอาไว้ให้ซับข้างในอีกค่ะ
อันนี้อะไรเนาะนี่ อันนี้สีอะไรเนาะ นี่อันนี้เป็นสีอะไรครับอันนี้เป็นสี
โอ้โหสีทองค่ะ
โอ้สีทอง นี่หัวก่อนนะชมหัวก่อนนะครับ
ทองคำว่าอยากใส่แล้ว
นี่ครับ
โอ้สวยงามมากเลยค่ะทุกท่านนะคะ ดู จะปักทั้งสองชุดนะคะ เครื่องประดับนี้ท่านว่าสั่งมาจากประเทศจีนนะคะ
ไปอะไรเนาะอะไรต่อไป วันนี้เป็นผัดหน้าครับผม
พัดหน้าค่ะ
ผัดหน้าครับ
โอ้สวยงามมากเลยค่ะทองคำ
นี่
ดูค่ะ สวยงามมากค่ะดูค่ะท่านตั้งใจปักให้ลูกชายนะคะ
ทองครับผม นี่เป็นอะไรวะวันนี้เป็น ตุ้มหูครับผม
อ๋อเป็นพู่ข้างหูค่ะพู่ข้างหูก็จะเป็น สีเดียวกันก
สีเดียวกันกับผ้าครับ
ับชุดนะคะ เป็นพู่ข้างหูค่ะสวยงามมากค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนาะ ที่ไถเท้าหรือเปล่า
ไหนคะ
นี่
ดูค่ะออกมาดูค่ะ
นี่ครับโอ้โหสวยมากเลย
โอ้ค่ะนี่
นี่
ทองคำ คุณแม่
โอ้ถ้าใส่ขาได้ยังสวยเลยครับทองคำ
ทองคำถ้าใส่ขาได้นี่
สุดยอดเลยครับผม
อลังการมากค่ะสง่างามมากเลยนะคะ
เด็กก็ต้องอดใจรอก่อนครับอดใจรอก่อน
ใจเราก่อนค่ะคอเลนบอก อยากให้ทองคำใส่ให้แม่ๆได้ดูมากเลยค่ะ
ใส่ครับผม อยากให้ใส่เต็มชุดเลยครับผมจะได้เหมือนเชือกอื่นนะครับผม
ค่ะ
จะไม่ได้น้อยหน้าใครเนาะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็ยังใส่แค่ที่เท้ายังไม่ได้นะครับผม
ค่ะ
ถ้าใส่ได้เนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็สุดยอดเหมือนกันครับผม
ตอนนี้ก็สุดยอดมากๆแล้วค่ะ
ครับ วันนี้เป็นไรเนาะอันนี้นะ
อันนี้ก็เป็นที่ใส่ของชุดสีน้ำเงินค่ะ
โอ้จะเป็นที่ใส่เท้านะครับผมเอานี่ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
กางออกหน่อยจ้ะกางออกหน่อย
นี่
สวยงามมากเลยค่ะ
ครับสวยงามมากครับผม อันนี้ก็คู่ครับผม นี่
โอ้
ผมจะใส่กับชุดสีน้ำเงินเลยครับผม
นี่นะ ผู้สีน้ำเงินนะคะ
ครับ
ผู้เป็นใส่กับชุดสีน้ำเงินค่ะ
ครับ นี่ก็น่าจะเป็นชุดสีทองครับ ชุดสีทองครับผม ชุดสีทองอ่ะ โอ้ สวยงาม ตามท้องเรื่องครับผม นี่
เอาทางไหนก่อนคะชายก่อนหรือว่า ตัวหรือว่าตัวก่อนก็ได้ค่ะ
ตัวเนาะ นี่ครับยกเดียวเลย
ไม่หมดค่ะคอนเลนต้องยกทีละชิ้นค่ะ
ดูตัวไหนก่อน
นี่เป็นผ้าตัวนะคะ
ดูตัวไหนก่อนก็ได้นะ
ผ้าตัวนะคะ
สีทอง
ใกล้ๆก็จะเห็นลายที่สวยงามนะคะแม่ๆ
ดูอันนี้ก่อนนี่ดู ชาย
ชายต้
นี่เป็นชาย
องดูต้องลงควาเลนถึงจะดูสวยงามถ้าไปลายแบบนั้น
นี่ นี่ชายครับ
ค่ะนี่จะเป็นชายนะคะ ท่านก็จะปักชายให้ด้วยค่ะ โอ้โหดูค่ะ
สีทอง
แต่ละชุดนี้ อลังการมากๆค่ะแม่ๆ ท่านบอกว่าตั้งใจทำให้ลูกชาย ได้ใส่นะคะ ด้านข้างนะคะด้านข้างก็ปักค่ะ ยกขึ้นอีกก็เล่นสูงขึ้นอีกนิดนึง อันนี้ก็เป็นค่ะดู ต้องร้อยนะคะต้องใช้ความพยายามนะคะ
ได้ยินเสียงครับเมื่อกี้ทองคำเสียง เดี๋ยวดู มาในก้นเลย
ถ้าปิดตูดอันหล่อเหลานะคะ
นี่
นี่ค่ะ คือปักทุกอย่างนะคะ ปักทุกอย่างค่ะ ทั้งข้าง ทั้งหัว พาดหน้านะคะ
นี่เป็นด้านข้างเหมือนกัน
ค่ะ
ด้านข้างครับนี่ สองข้างเลย นี่ครับ
โอ้โหสง่างามแน่ๆเลยค่ะถ้าทองคำได้ใส่นะคะแม่ๆ
ครับ
ทองคำอยากใส่แล้วค่ะ
เดี๋ยวได้ใส่แล้วที่อะไร5 6 7 8ได้ใส่แล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาไปเจาะที่ใส่ เชือกก่อนนะคะเพราะว่า ต้องเอามาเจาะที่นี่นะคะจะได้แบบตรงนะคะตรง
นี่ก็เป็นผ้านะครับผม
ค่ะผ้าที่เอาไว้
ครับ
ซับข้างในนะคะ
หมดแล้วนะครับผม มีแต่ถุงยางครับ
ทองคำบอกว่าเร็วๆนะแม่ผมอยากใส่ชุดของคุณแม่ชาดินีแล้ว
ครับ
ค่ะก็ รู้สึกดีใจ
ครับแล้วก็ตื้นตันใจมากครับผมที่
ค่ะพูดไม่ออกเลยค่ะ
คุณแม่ชาดีครับผมทำชุดให้กับ ทองคำแล้ว4ชุดแล้วเนาะ
ค่ะ
4ชุดแล้วนะครับผมเป็นชุด ที่2ชุดแรกก็ทำเสร็จแล้วนี่ก็เป็นชุดที่2นะครับผมชุดที่4ครับผมพูดผิดครับผม
ครั้งแรกก็
2ชุด
2ชุดค่ะ
ครั้งที่2ก็อีก2ชุดนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็กราบขอบคุณท่านเป็นอย่างมากนะครับผม ก็ขออวยพรให้ท่านนะครับผมจะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะครับผม อยู่กับพวกเราชาวช้าง นานๆนะครับผม
ค่ะเราก็ต้องขอบคุณค่ะพ่อแม่แม่ FC หน้าจอทุกท่านนะคะ
ครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายทองเงินตลอดมานะครับผมก็ ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับผมจะมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ซีทุกท่านนะครับผม รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ช่องพลายทองเงินด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับผม จากคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่า สวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันใหม่และคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโชว์หน่อยทองคำ เสียงหน่อยเสียงหน่อย